แล้วสวัสดีครับกลับมาครับสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการลงตัวเกม Minecraft 1.7.9 นะฮะ ตัวเกม Minecraft 1.7.9 เนี่ย ก็นะฮะมีอะไรอัปเดตเยอะมากมายนะฮะแต่ก็ขอบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเราเล่นออนไลน์อะไรประมาณนี้ที่ไม่ใช่ ID แท้นะฮะ skin เราจะไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือเหมือนเวอร์ชันนี้ที่เขาเหมือนอะไรที่ตอนนั้นใช่ไหมที่เขาก็เคยมีข่าวอะไรประมาณนี้ว่าแบบID แท้จะเล่นไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้ อันนี้มันก็เริ่มจะไม่ค่อยได้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ มันก็ยังพอมั่วนิ่มได้นิดนึงอะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการลงกันก่อนแล้วกันนะครับ วิธีการลงตัวเกม Minecraft อันดับแรกเราก็โหลดก่อนนะครับ ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับ พอกดโหลดปุ๊บนะฮะพอกดโหลดนะครับ แล้วก็โหลดไว้ที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะและหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ คือตอนแรกคือถ้าเป็นตัวเกม Minecraft เวอร์ชันก่อนๆประมาณเนี้ยที่แบบ ID ผีอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ percent username เปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมฮะที่อยู่ที่ username เราใช่ป่ะ แล้วก็โฟลเดอร์ Minecraft ใช่ไหมฮะ แต่อันนี้มันจะเปลี่ยนใหม่แล้วประมาณเนี้ย คือมันสามารถเลือกได้แหละว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรประมาณเนี้ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ แต่อันเนี้ยคือค่าดั้งเดิมอ่ะ มันจะอยู่ที่เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับ เขียนไปเลยเปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์ enter นะครับ สมมุติตอนนี้เรายังไม่มีตัวเกม Minecraft เลยนะฮะ ถ้ายังไม่มีตัวเกม Minecraft เลยเนี่ย มันจะไม่มีโฟลเดอร์ชื่อว่า Minecraft อะส่วนใหญ่ชื่อโฟลเดอร์มันจะเป็น .minecraft นะฮะ ก็คือจุดแล้วก็ Minecraft ซึ่งมันจะอยู่ข้างบน ซึ่งโฟลเดอร์นั้นอะเราไม่สามารถสร้างด้วยมือเรา เพราะว่ามันเป็นภาษาเนี่ยพอสร้างเนี่ยปุ๊บเนี่ย you must type file name เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้นะฮะ มันจะไม่ให้เราสร้าง เพราะฉะนั้นเราโหลดมาก่อนนะฮะแป๊บเดียวขึ้นอยู่กับความเร็วเนี่ยของแต่ละบุคคล โหลดปุ๊บนะฮะเปิดขึ้นมา สมมุติเราอันเนี้ยมันยังไม่มีโฟลเดอร์ Minecraft ใช่ไหมฮะ พอเราเข้ามาในไฟล์ zip ของเราปั๊บนะฮะ เราจะเจอโฟลเดอร์1โฟลเดอร์นะฮะ .minecraft นะฮะ ถ้าสมมุติใครที่มีโฟลเดอร์ .minecraft อยู่แล้วนะฮะ ให้ย้ายไปที่อื่นอะไรประมาณนี้เลยแล้วกัน จะได้ไม่มีปัญหาลบหรือย้ายไปที่อื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้แนะนำให้ย้ายไปไว้หน้าเดสก์ท็อปก่อนดีกว่านะฮะ ย้ายโฟลเดอร์ .minecraft เนี่ยถ้ามีอยู่อย่างเงี้ย ย้ายใช้คำสั่ง cut อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ย้ายไปหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ส่วนอันนี้ไฟล์ที่เราเพิ่งโหลดมานี่ใช่ไหมพอเราเข้ามาในไฟล์เราปุ๊บเราจะเจอ1โฟลเดอร์นะฮะ ก็คือ .minecraft ลากได้เลยฮะ อย่าลากไว้ตรงนี้นะ อย่าให้เมาส์มันเป็นเครื่องหมายบวกนะฮะ เราต้องลากไว้ข้างนอกตรงนี้ พูดผิดเมาส์เป็นเครื่องหมายบวกได้แต่อย่าให้มันเขาเรียกไงมีสีฟ้าคลุมอะไรประมาณเนี้ยงั้นเดี๋ยวมันจะเป็นการแตกไฟล์ zip เอาไปไว้ในโฟลเดอร์นะฮะ เรามาไว้ข้างนอกโป๊ะ แล้วมันก็จะแตก 1.7.9 นะฮะ สามารถเลือกเล่นได้ระหว่าง Optifine กับธรรมดาเผื่อใครไม่ชอบ Optifine พอเสร็จแล้วนะฮะ เราก็เข้ามาโฟลเดอร์นี้ จะมี 2 ไฟล์ ไฟล์นี้ก็คือสำหรับตัวเกม Minecraft แท้นะครับ ตัวเกม Minecraft แท้ก็คือสามารถไปเล่นเซิร์ฟฝรั่งได้ เล่น multiplayer ก็จะเห็น skin อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าใครที่เคยเปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือมันจะมีไอ้นั่นอะ online mode ใช่ป่ะ online mode อะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติ online mode เป็น false นะฮะสำหรับคนเปิดเซิร์ฟเวอร์นะ ถ้า online mode เป็น false อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะฮะ เราจะมองไม่เห็น skin คนอื่น ใช่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้